สวัสดีค่ะ Thai Pet Academy วันนี้เสนอตอน เก้า โรคที่พบบ่อยที่ทำให้สุนัขและแมวเหงือกซีดค่ะ สังเกตสีเหงือกของสุนัขและแมวนะคะ สามารถบ่งบอกได้ถึงสุขภาพอาการหรือว่าความรุนแรงของโรคได้อย่างดีเลยนะคะ เนื่องจากบริเวณนี้จะมีเส้นเลือดมาเลี้ยงเป็นจำนวนมากค่ะ และเป็นตำแหน่งเยื่อเมือกในร่างกายนะคะ ที่สามารถเปิดดูได้ง่าย จับคลำได้โดยสะดวกค่ะ โดยปกติสีเหงือกของสุนัขและแมวนะคะ จะมีสีชมพูระเรื่อดูชุ่มชื้น และเมื่อเอานิ้วกดลงไปบริเวณเหงือกนะคะ จะพบว่าเหงือกจะกลับมาเป็นสีชมพูตามเดิมในระยะเวลาไม่เกินสองวินาทีนะคะ แต่ถ้าหากน้องหมาน้องแมวที่เหงือกมีเม็ดสีตั้งแต่กำเนิดค่ะ เช่นเหงือกเป็นสีน้ำตาล หรือว่าเหงือกสีดำคล้ำนั้น จะไม่สามารถใช้การสังเกตแบบนี้ได้ค่ะ เจ้าของต้องเปลี่ยนจากการดูเยื่อเมือกที่เหงือกนั้นไปเป็นเยื่อเมือกบริเวณเปลือกตาด้านในของสุนัขและแมวแทนค่ะ สุนัขหรือแมวที่เหงือกซีดนั้นเป็นความผิดปกตินะคะ ซึ่งความผิดปกติเหล่านี้เจ้าของสามารถสังเกตโดยเห็นว่าเหงือกจะมีสีจางกว่าปกตินะคะ บางตัวจะเป็นสีขาวซีดเหมือนกระดาษนะคะ ก็จะยิ่งบ่งบอกถึงความรุนแรงมากขึ้นค่ะ ซึ่งสาเหตุเบื้องต้นนั้นที่พบได้มีสองอย่างหลักๆนะคะ ก็คืออันแรกค่ะ สุนัขหรือแมวนั้นมีภาวะเลือดจางจริงๆค่ะคือมีภาวะของโลหิตจางค่ะ บ่งบอกถึงปริมาณเม็ดเลือดแดงหรือว่าปริมาณฮีโมโกลบินในกระแสเลือดนะคะ น้อยกว่าปกติค่ะ ทำให้บริเวณเหงือกนั้นมีสีชมพูมาเลี้ยงน้อยลงและเปลี่ยนเป็นสีขาวซีดค่ะ ซึ่งภาวะโลหิตจางนั้นไม่ใช่โรคนะคะ แต่เป็นภาวะหนึ่งของโรคที่จำเป็นต้องได้รับการหาสาเหตุอีกครั้งค่ะ ข้อสองค่ะ สุนัขหรือแมวนั้นไม่ได้มีภาวะเลือดจาง แต่ว่าเกิดภาวะช็อกในร่างกายเกิดขึ้นค่ะการช็อกเกิดได้จากหลายๆสาเหตุเลยค่ะ เช่น การเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าการติดเชื้อรุนแรงนะคะ โดยปกตินั้นร่างกายจำเป็นต้องนำเลือดไปเลี้ยงบริเวณที่มีความสำคัญของร่างกายก่อนค่ะ ได้แก่สมองและหัวใจค่ะ ดังนั้นบริเวณส่วนปลายของร่างกายรวมทั้งเหงือกของสุนัขและแมวนั้นจะมีปริมาณเลือดที่ไปเลี้ยงน้อยลงค่ะ เราก็จะสังเกตได้ว่าบริเวณนั้นมีความซีดและจางลงค่ะและเมื่อเอานิ้วกดลงบนเหงือกค่ะ สีเหงือกก็จะไม่กลับมาเป็นสีปกติภายในสองวินาทีค่ะ กรณีนี้เจ้าของต้องรีบพาไปพบสัตวแพทย์โดยทันทีนะคะ เรามาดูกันค่ะว่า เก้า โรคที่พบได้บ่อยที่ทำให้แมวและสุนัขนั้นเหงือกซีดมีอะไรบ้างค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ โรคพยาธิเม็ดเลือดค่ะ โรคพยาธิเม็ดเลือดเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโลหิตจางที่พบได้บ่อยมากค่ะ ทำให้เม็ดเลือดแดงนั้นถูกทำลายเหลือปริมาณน้อยลง การแก้ไขนะคะ ก็ต้องมีการกินยาหรือว่าการฉีดยาเพื่อรักษาเรื่องของพยาธิเม็ดเลือดค่ะ รวมกับการควบคุมการติดเห็บหมัดของสุนัขและแมวนะคะ ซึ่งเป็นพาหะของโรคอย่างดีเลยค่ะ ข้อสองค่ะ เหงือกซีดจากไขกระดูกไม่สร้างเม็ดเลือดแดงค่ะ สุนัขหรือแมวที่ป่วยด้วยโรคเรื้อรังต่างๆนะคะ เช่น โรคเนื้องอกของไขกระดูก หรือว่าโรคไตนั้น สุนัขและแมวจะไม่สามารถสร้างเม็ดเลือดแดงขึ้นมาใช้ได้ค่ะ ดังนั้นก็จะพบว่ามีภาวะของการเลือดจางและจำเป็นต้องมีการถ่ายเลือดด้วยค่ะ ข้อสาม เหงือกซีดจากการมีเลือดออกภายในร่างกายค่ะ เมื่ออวัยวะภายในร่างกายนั้นมีบาดแผลเกิดขึ้นย่อมทำให้เกิดเลือดออกได้ค่ะ แต่เจ้าของนั้นจะไม่สามารถสังเกตเห็นได้จากภายนอกนะคะ เพราะว่าอวัยวะที่อยู่ข้างในนั้นจะถูกปิดบังด้วยช่องท้องอยู่ค่ะ เช่น มีการบาดเจ็บของม้าม ตับ ไต หรือว่าทางเดินอาหารนะคะ ข้อสี่ เหงือกซีดจากโรคไตค่ะ เนื่องจากไตทำหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนที่ชื่อว่าอีริโทพอยอีตินค่ะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่สำคัญในการกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะ หากสุนัขหรือแมวนั้นป่วยเป็นภาวะโรคไตเรื้อรังค่ะ จะทำให้ฮอร์โมนชนิดนี้น้อยลงและไม่สามารถสร้างเม็ดเลือดแดงได้ค่ะ การแก้ไขสามารถทำได้โดยการฉีดฮอร์โมนตัวนี้กลับเข้าไปนะคะ ข้อห้า เหงือกซีดจากกระเพาะบิดค่ะ โรคกระเพาะบิดนะคะ มักพบในสุนัขมากกว่าในแมวค่ะ แล้วก็มีความรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ มักเกิดในสุนัขพันธุ์ใหญ่ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในสุนัขพันธุ์เล็กก็สามารถพบได้บ้างค่ะ กระเพาะบิดคือการที่กระเพาะอาหารเกิดการหมุนตัวผิดจากตำแหน่งปกติค่ะ ทำให้ไม่สามารถหดตัวบีบไล่น้ำอาหารหรือว่าแก๊สออกไปได้ค่ะ จะเกิดการคั่งค้างและเพิ่มจำนวนของแก๊สปริมาณมากในกระเพาะจนกระทั่งมีการขยายใหญ่และไปเบียดการไหลเวียนเลือดของร่างกายนะคะ ทำให้เกิดภาวะช็อกในที่สุดค่ะ สิ่งที่สามารถสังเกตได้นะคะ ก็คือจะมีการบวมใหญ่ของบริเวณช่องท้องอย่างรวดเร็วค่ะ สุนัขจะมีการหายใจถี่แรง เหงือกซีด อ่อนเพลียนะคะ ข้อหก สุนัขหรือแมวเหงือกซีดจากการกินสารหนูค่ะ สารหนูประเภทวาฟารินหรือโคมารินนั้น จะมีผลโดยตรงต่อระบบเลือดของร่างกายนะคะ จะทำให้เลือดแข็งตัวช้าและเกิดภาวะเลือดออกทั่วร่างกายได้ค่ะ ซึ่งสุนัขและแมวที่บ้านถ้ามีประวัติในการชอบเลียกินสิ่งแปลกปลอม กัดกินหนู เจ้าของต้องแจ้งให้สัตวแพทย์ทราบนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลในการประกอบการวินิจฉัยเพิ่มเติมและการรักษาได้อย่างถูกต้องรวดเร็วค่ะ ข้อเจ็ด เหงือกซีดจากโรคหัวใจค่ะ สุนัขและแมวที่มีอาการหัวใจวายนั้น หัวใจจะไม่สามารถบีบตัวได้ทันกับการใช้งานของร่างกายค่ะ สุนัขและแมวจะขาดเลือดในการเลี้ยงส่วนปลายของร่างกายนะคะ จะพบว่าสุนัขจะมีอาการอ่อนเพลีย หายใจแผ่ว เป็นลม เหงือกซีด ต้องรีบพาไปรักษาเลยนะคะ ข้อแปด เหงือกซีดจากมะเร็งค่ะ มะเร็งในสุนัขและแมวนั้นเกิดได้หลายตำแหน่งเลยค่ะ เช่น ผิวหนัง ลำไส้ ตับ ม้าม หากมะเร็งนั้นมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น จะมีโอกาสทำให้เกิดเลือดออกได้ง่ายกว่าปกติค่ะ ซึ่งการเลือดออกนั้นสามารถเกิดได้แบบช้าๆ ใช้เวลานานๆ หรือว่าจะเป็นภาวะที่มีการเลือดออกแบบฉับพลันเลยก็ได้ค่ะ ข้อเก้า เหงือกซีดจากการขาดสารอาหารค่ะ สุนัขและแมวที่ขาดสารอาหารโดยเฉพาะขาดธาตุเหล็กหรือโฟลิกนั้น ซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักในการสร้างเม็ดเลือดแดงค่ะ ร่างกายก็จะไม่สามารถสร้างเม็ดเลือดแดงขึ้นมาใช้ได้อย่างเพียงพอค่ะ แก้ไขทำได้โดยให้สุนัขและแมวนั้นได้รับยาบำรุงเลือดที่เหมาะสมค่ะ ร่วมกับการได้รับสารอาหารต่างๆอย่างครบถ้วนนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลเพียงเบื้องต้นนะคะ หากมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามคอมเมนต์กันมาได้นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม Thai Pet Academy ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ